สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับขออนุญาตนะครับบอกที่ตั้งก่อนนะครับที่ตั้งของเต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดมาจากพระรามสองนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านอาหารทีเมงโก้นะครับติดกับคอกพิทนะครับถ้ามาจากบางบัวทองบรมตลิ่งชันนะครับข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมานะครับข้ามมาเสร็จปุ๊บนะครับเจอสะพานกลับรถเกือกมาแรกนะครับกลับรถเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมากับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับออปชั่นเต็มๆเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สามพัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกราคาก่อนนะครับเอาไปเลยนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมบอกได้เลยนะครับสวยเหมือนกับ Miss Universe หรือถ้าเกิดสมัยผมนะครับเด็กๆนะครับเขาจะเรียกว่านางงามจักรวาลไม่ได้เวอร์นะครับแต่สวยจริงๆนะกับรถปี สิบเจ็ด สภาพแบบนี้อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ทุกจุดรถคันนี้นะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินไฟหน้ายังใสๆไม่มีแตกไม่มีขุ่นไม่มีมัวนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะครับสองชั้นนะครับหรือที่เขาเรียกว่าหน้ากันดั้มนะครับกระจกมองข้างตัวนี้ก็แต่งมานะครับครอบโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวคิ้วกันศาสตร์นะครับตัวนี้ก็สีสีเดียวกันนะครับสีเดียวกับตัวรถมองเข้าไปข้างในนะครับข้างหลังจะเป็นฟิล์มฟิล์มดำคนขับกับคนข้างๆฟิล์มจะเป็นสีใสนะครับมาต้องยืนฝั่งนี้นะครับทำไมข้างหน้านะครับถึงฟิล์มมันใสนะครับบ่งบอกนะครับให้เห็นหน่อยนะครับว่าหน้าตาคนขับเป็นยังไงนะครับหน้าตาเมาหรือเปล่านะครับ ไม่เมานะครับก็คือลักษณะว่าคนขับนะครับมันจะทำให้การมองรถนะครับฟิล์มหนาเกินฟิล์มดำเกินมันจะทำให้ทัศนวิสัยนะครับของคนขับนะครับมองซ้ายมองขวาเวลาจะเลี้ยวรถแล้วมันลำบาก นะครับมาดูต่อนะครับได้ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กของรีโวล้อแม็กของรีโวนะครับยางก็เป็นยางปีใหม่ๆนะครับปี สองพันสิบเก้า ปลายปีวิ่งนะครับยางไม่มีดังไม่มีบวมนะครับอีกอย่างหนึ่งครับรถคันนี้นะครับไม่ใช่เป็นประตูดูดนะครับแต่เป็นประตูสไลด์ นะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับ ปิดให้ดูก่อนนะครับอ่านะครับคันนี้นะครับเป็น ประตูนะครับประตูสไลด์นะครับไฟฟ้ารางต่างๆนะครับที่ไปเป็นออปชั่นนะครับเสริมตกแต่งมานะครับประตูนะครับยังเดินดีใช้ได้ยาวๆนะครับ ดูตั้งแต่ลายเส้นต่างๆนะครับว่าสีมันเดิมนะครับมิติเดิมหมดนะครับรอยต่อต่างๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสีเดิมสีบางแน่นอนนะครับแล้วเวลาข้างบนมันดูยังไงนะครับนี่ผมบอกได้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะ ระหว่างรอยต่อนะครับต่างๆเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็รางน้ำฝนข้างบนเห็นไหมครับทุกเม็ดนะครับถี่ถี่ยิบแบบนี้ ดูนะครับจนถึงข้างหลังนะมันยังเดิม นะครับมันยังเดิมอยู่ ส่วนนะครับหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันจัดไฟแนนซ์มันจัดได้ไหมครับน้องตองหนึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าจัดได้แล้วก็จัดได้เยอะนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถปีสิบเจ็ดนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับผมบอกได้เลยว่าเตรียมตังมาสักประมาณ แสนถึงแสนห้าหมื่นบาทนะครับกับรถคันนี้นะ วันนี้ขายในราคานะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับทุกอาชีพออกรถได้นะครับหรือใครจะซื้อสดนะครับก็ยินดีนะครับมาต่อกันนะครับก็สวยๆนะใครสนใจคันนี้นะครับทักมาหน่อยนะครับวันนี้นะครับตองหนึ่งแนะนำคันนี้เลยนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก นะครับให้ดูนะครับไฟท้ายนะครับ ยังดูใหม่ๆนะครับ แล้วก็ลายเส้นนะครับที่ไล่ด้วยโครเมียมนะครับที่มาจากตัวรถนะครับยังดูใหม่เงาวาวเหลือเกินนะครับมีสปอยเลอร์บนมาให้ด้วยนะครับไฟเบรกนะครับจากสามจุดก็เพิ่มเป็นสี่ไม่ต้องเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับได้ยางใหม่ได้ล้อแม็กได้สภาพรถสีเดิมภายใน วี ไอ พี ทีวีไฟฟ้านะครับแอร์ไมโครบัสนะครับแถมเบาะยังเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำ อ่ามาต่อนะครับฝั่งนี้ มานะครับเริ่มเปิดแล้วนะครับให้ดูนะครับแผงประตูนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มีแสงไฟนะครับสวยงามนะครับ เห็นไหมครับซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับมงกุฎสีเบาะนะครับก็จะเป็นสีอิฐนะครับหรือสีน้ำตาลเข้มมาต่อนะครับมันต้องมีม่านนะครับมีม่านไม่พอนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นม่านสองชั้นนะก่อนที่จะไป อีกนิดนึง ตรงนี้นะครับสามารถกดเปิดปิดประตูได้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับกดเปิดปิดประตูได้นะครับแล้วก็ เป็นตัวนะครับใหม่ๆนะครับอ่าไปต่อครับเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะครับเปิดเสร็จนะครับเดี๋ยวให้ดูตามซอกนะต้องขออนุญาตนะครับนั่งก่อนนะครับพอนั่งนะครับแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นดู แล้วตรงนี้นะครับเผื่อนะครับมี จี พี เอส จี พี เอส นะครับ ใส่โทรศัพท์ไว้ได้แล้วก็พอเริ่มตั้งแต่เข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่เสานะครับมีไฟนะครับฝังด้วยไฟนะครับแล้วก็ทำแบบประกายเพชรครอบด้วยชิ้นงานนะครับพลาสติกนะเป็นลายไม้นะครับตัวนี้เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มยกเซตเลยนะครับครอบคอนโซลหน้า มาต่อนะครับสิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งนะเป็นจอ Android ไม่ว่านะครับสามารถนะครับปรับได้โยกได้นะครับเราสามารถดูวิดีโอสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะถือว่าค่อนข้างออปชั่นให้มาเยอะเหลือเกินนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับพลาดไม่ได้กับเรื่องไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับส่วนข้างบนนะครับอยากพูดจริงๆนะครับย้ำเลยนะครับอยากพูดนะครับดูออปชั่นนะครับนี่เปิดนะครับตรงนี้ติดไฟด้วยนะครับปิดไว้นะครับสองหน้านะครับ ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับของทีวี เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับเป็นไฟฟ้าอุปกรณ์ใช้ได้หมดใช้ได้ดีไม่มีตัวไหนชำรุดเสียหายและสิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่ง มันมีตัวปรับไฟเหมือนโรงแรมเลยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับอ่านี่เร่งแสงนะครับเร่งแสงนะครับดูขอบนะครับขอบบนเห็นไหมครับตากล้องครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ มาถึงเรื่องคันเกียร์มันเป็นเกียร์ออโต้ แต่ง วี ไอ พี ขนาดนี้ไมล์หกหมื่นโล เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นะออปชั่นเต็มๆประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับใครที่เห็นแล้วนะครับเพจ Facebook กฤษดาคุดคานะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไว้นิดนึงนะครับเพื่อเรื่องราวต่างๆในคลิปวิดีโอนะครับไลฟ์สดท่านจะได้ดูเป็นคนแรกดูไม่ทันนะครับเข้าไปในดูใน YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับกฤษดาคุดคาในช่องทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับฝากเบอร์ไว้อีกรอบหนึ่งบอกราคาไว้อีกรอบหนึ่งครับรถตู้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้แต่ง วี ไอ พี เต็มนะครับประตูสไลด์นะครับวันนี้ขายในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมตองหนึ่งกราบสวัสดีครับ